Selbstverständlich sage ich aus.
หิมะตกพี่น้อง
Frau Kolb hat gerade
หิมะตกเมื่อคืนนี่
draußen versucht,
ขาวไปหมดเลย มันก็ค่อยละลายไปเรื่อยแหละพี่น้อง เพราะว่ารถมันแล่นบ่เซา
Es ist doch lächerlich.
เบิ่งหลังคารถพี่น้อง
Grüßt nichts weiter. Immerhin ging sie einmal mit meinem Sohn auf dieselbe Schule.
หิมะตกเมื่อคืนนี่
Mir gedroht, dass sie mir und meiner Familie das Leben zur Hölle machen, wenn ich meine Aussage gegen Thomas nicht
เย็นเย็นเด้พี่น้อง
Ich bitte Sie natürlich nicht.
เย็นมาก หลังคาขาวจูนพูนกินพีนอยู่พี่น้อง มันบ่ตกแห้งปานใด มันตกแห้งอะ
Ganz massiven Folgen rechnen.
กกไม้นี่เป็นอันนี้เลย
Unqualifizierten Anschuldigungen einer sechzehnjährigen.
ตกเมื่อคืนนี่
Sage ich überhaupt nichts. Viel wichtiger ist doch, dass man meinen Sohn hier ohne jeden hinreichenden Verdacht.
มาเบิ่งหลังคาบัดนี้พี่น้อง หลังคา
Sie mal nicht ab. Was haben Sie gesagt zur Frau Kolb draußen?
พระอาทิตย์กำลังสิขึ้น เก้าโมงกว่าพระอาทิตย์ก็แต่สิขึ้นพี่น้อง มันก็ขึ้นนั่นแหละแต่ว่ามันบังเขาพี่น้อง มันเขาบังเขา เขามันสูง เพราะว่า ยายอ่อนนี่อยู่เทิงเขา นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศหญิงไทยในต่างแดนลักษณะนี้แหละพี่น้อง ลักษณะนี้แหละ ฟ้าใสๆดอกพี่น้อง แต่ว่าหิมะอันตก เย็น ฟ้าแจ้งๆใสๆนี่เย็นเป็นที่สุดเลย คันมันนั่นฝนตก
Weder nervös noch wütend, wenn Sie das
ลงนั่น
Hat Ihnen Ihr Sohn an dem Tatabend
บ่บ่หนาวเดะพี่น้อง หิมะตกนั่นก็บ่ปานหนาวปานใด แต่ว่าคัน คันฟ้าแจ้งๆนะเว้ย สุดยอดเลย หนาวเป็นตาหน่าย หนาวอีหลีออหลอพี่น้อง เบิ่งไปนำกัน บรรยากาศไปนำกันพี่น้องเอ้ย อายออกปากควนหวนนะพี่น้อง ปลูกหยังไว้ก็ตายหมดแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ยังดอก หน้านี่ น้ำอยู่ในอั่นคลองก็เป็นน้ำแข็งแล้ว ลงย่างได้พู้นล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นน้ำแข็งแล้วน้ำในคลอง
Auf Sie verlassen können, ja? Und wenn er in Schwierigkeiten war, erst recht. Und deshalb auch nach der Tat zu ihm gekommen und hat gesagt, Papa, so und so und so, ich kann mir das genau vorstellen, was er Ihnen alles erzählt hat. Und ruf Sie an und dann erklären, was er bei der Polizei sagen soll.
Was? Das war ganz im Gegenteil.
Aha.